สำหรับวันนี้พิเศษหน่อยหนึ่งนะครับ เราจะมาพูดกันที่เหรียญสิบบาท พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ เรียกว่า หายากนะครับ และ เคยมีข่าวนะครับ มีข่าวออกมาว่ามีคน รับซื้อเหรียญนะครับ สิบบาทเนี่ยแหละ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ราคาเป็นแสนนะครับ อ่า ทำไม เหรียญนั้นจึงได้ราคา ดีขนาดนั้นนะครับ วันนี้เรามีคำตอบกันนะครับ เหรียญนะครับ แต่ละปีนะครับ จะมีการผลิตออกมาไม่เท่ากันนะครับ มากบ้างน้อยบ้าง และแน่นอนว่าในวงการการสะสม นะครับ นอกจากจะสะสมเหรียญแปลกๆ เหรียญต่างๆแล้วนะครับ พศของเหรียญ ก็เป็นหนึ่งใน นักสะสมที่จะสะสมนะครับ เหรียญแต่ละแบบแต่ละพศนะครับ เรียงกันไป นะครับ โดยเริ่มจากพศสามหนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ ไปจนถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ โดยเหรียญแต่ละพศเนี่ย สำหรับเหรียญสิบบาทนี้นะครับ แต่ละพศ มีการผลิตจำนวนออกมาไม่เท่ากันนะครับ ผลิตจาก โรงกษาปออกมาไม่เท่ากัน โดยเหรียญ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จะผลิตออกมา หกหมื่นสองร้อย เหรียญนะครับ ในขณะที่ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จะผลิตออกมาถึง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญนะครับ ในขณะที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม หรือ เหรียญสิบบาท พศสามสาม ที่เราพูดกันนะครับ ผลิตออกมาแค่ หนึ่งร้อย เหรียญเอง แล้วทำไมถึงผลิตออกมาน้อย ทั้งๆที่ มันเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนนะครับ ใช้จับจ่ายใช้สอยและหมุนเวียน นั่นก็เหตุเพราะว่า เหรียญนะครับ ที่ผลิตในเหรียญสิบบาทที่ผลิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ไม่มีการปล่อยเข้าสู่ระบบธนาคารที่ใช้จับจ่ายแลก แลกใช้เป็นเงิน จับจ่ายใช้สอยทั่วไปของประชาชนนะครับ แต่ผลิตเพื่อการประชาสัมพันธ์เหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ประเทศแคนาดา นะครับ จึงแจกเหรียญในงานนั้นเพียง เจ็ดสิบ เหรียญนะครับ และเหลือมาอยู่ในประเทศไทยแค่ สามสิบ เหรียญเท่านั้น เพราะรู้ว่าเหรียญที่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้น ผลิตออกมาน้อยนะครับ นักสะสมจึง รู้ว่ามันต้องมีราคา ที่แพงแน่นะครับ เพราะว่ามีจำนวนน้อย นะ เพราะนั้นนี่เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ ราคาของเหรียญ สิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นั้น มีราคาสูงนะครับในวงการการสะสมเหรียญกระสาบนะครับใครที่มีครอบครองนะครับก็อาจจะเป็นมหาเศรษฐีได้เลยนะนี่ก็เป็นอีก หนึ่งเหรียญนะครับที่ เรียกว่าหายากและมีจำนวนน้อยนะครับ โดยมาดูลักษณะเหรียญกันนะครับวงในนะครับส่วนโลหะสี ทองนะครับมี ส่วนโลหะสีทองวงข้างในเลยนะครับมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ โดยมีพระพักตร์นะครับ หันไปเบื้องซ้ายนะครับทรงเครื่อง แบบขัตติยราชภูธิดาภรณ์นะครับทรงเครื่องฉลองพระองคุยนะครับ วงนอกเป็นโลหะสีขาวนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนนะครับด้านขวาจะมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ในส่วนของโลหะสีทองมีรูปพระปางวัดอรุณราชวรารามนะครับวงนอกขอบโลหะนะครับสีขาวด้านซ้ายมีข้อความว่าประเทศไทยด้านขวามีเลขปีพศนั่นคือพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะครับด้านล่างเขียนคำว่าสิบ บาทนะครับทั้งเลข ไทยและเลขอาหรับิก นะครับ น้ำหนักของเหรียญนะครับ แปดจุดห้า กรัมวันที่ประกาศออกใช้ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญ ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับชนิดเป็นโลหะสองสีนะครับ นะ อย่างที่ทราบกันแล้วว่าเหรียญนี้นะครับมีจำนวนน้อยมากนะครับแล้วหายาก เพราะฉะนั้นจึงเป็น เหรียญที่มีราคาแพงนะครับไอ้ที่เขารับซื้อกันเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่น้อยมากนะครับ หนึ่งแสน บาท สามารถที่จะขายได้นะครับในวงการการสะสมได้ มากกว่า หนึ่งแสน บาท นะครับ แล้ว แล้วยังไงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมีจำนวนน้อยก็จะมีบางท่านนะครับ มีการปลอมแปลงนะเหรียญนี้ปลอมแปลงยังไง นะครับโดยการหนึ่งวิธีแรกคือการฝน เรียกว่าฝน บริเวณเอ่อเรียกว่าฝนเหรียญของปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับที่เป็นเลขไทยเนี่ย เจ็ดกับสามถ้าเป็นเลขไทยจะต่างกันตรงที่เจ็ดมีหาง นะครับ เขาก็จะฝนไอ้หางนั้นออกนะบางคนจะโกงโดยวิธีการอย่างนั้นคือฝนหางสาม สามนะครับเลขสามออกให้กลาย ให้เลขเจ็ดกลายเป็นเลขสามนะครับ แต่ต้องส่อง นะครับใช้กล้องส่องพระอย่างส่องดีๆเลยนะครับเพราะเลขเจ็ดกับเลขสามนะครับ แม้จะเขียนคล้ายกันนะครับคือเลขเจ็ดมีมีหางขึ้นไปหน่อยหนึ่งแต่มันมีวิธีการเขียนที่ต่างกันนะถ้าเกิดมาดูใน บล็อกพิมพ์ของเหรียญเนี่ย จะเขียนต่างกันเลยนะครับแต่ต้องใช้แว่นขยายหน่อยหนึ่งนะครับเพราะนั้น ต้องระวังการปลอมแปลงนะเพราะบางคนแอบอ้างนะครับเอา เหรียญปีสองห้าเอ่อสองห้าสามเจ็ดไปฝนเป็นสองห้าสามสามนะครับ เพื่อ หวังที่จะขายทำกำไรนะ เพราะนั้นเขาจึงใช้กลวิธีแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ตะไบหางออกนะ เท่ากับเป็นการปลอมแปลงเรียกว่าปลอมแปลงเงินนะครับเงินตาผิดกฎหมาย นะครับเพราะนั้น คือเรียกว่าหายากจริงอ่ะหาหาดูเหรียญแท้ๆของคนที่มีเนี่ยยากจริงแต่ ก็มีนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันผลิตออกมามันก็ต้องมีคนที่ได้ไปครอบครองนะครับเขาก็จะเก็บรักษาอย่างดีพอเป็นเหมือนแร่ไอเทมนะครับ แร่ไอเทมอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นก็ ดูกันให้ดีนะครับเราก็จะเห็นแต่ภาพนะ นะครับ เพราะเลขเจ็ดเนี่ย ตรงส่วนนะครับจะงอเข้ามานิดนึงนะครับ เลขสามเนี่ย ตรงส่วนห่างของเลขสามฮะตัวสุดท้ายที่เขียนเนี่ยจะตรง นะต้องสังเกตให้ดีๆเลย นะครับ นะครับปี เพราะว่า ใช้บล็อกเนี่ยเวลาบล็อกเขาทำเนี่ยก็ใช้คนละบล็อกกันนะครับ มันจะแตกต่างกันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเกิดดูโดยเผินๆถ้า นะครับ ไอ้ที่ของปลอมอ่ะนะก็อาจจะพลาดได้นะครับแต่มันหายากจริงนะ ผมก็ไม่มีนะครับผมบอกเลยว่าผมไม่มี อย่าง ภาพที่เอามาเนี่ยนะครับเป็นภาพตัวอย่าง เท่านั้นนะครับเพราะนั้นผมไม่มีจริงๆนะราคาสูงก็เพราะเหตุแบบนี้นะครับผลิตมาน้อยนะครับ แล้วก็คนที่ครอบครองน้อยด้วยผลิตมาร้อยเหรียญนะครับอยู่ที่เจ็ด เจ็ดสิบเหรียญอยู่ที่แคนาดาแจกจ่ายในประเทศแคนาดาเหลือกลับมาที่ไทยประมาณสามสิบเหรียญเพราะนั้นสามสิบเหรียญอยู่กับ ใครบ้างนะครับโอกาสน้อยเลยที่เราจะหาเจอ นะครับโอเคนี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับของเหรียญสิบบาทที่ เป็นเหรียญที่เรียกว่า เคยมีคนประกาศนะครับจะ ให้ราคาเหรียญ นี้นะครับปีพศนี้นะครับเป็นเงินถึง แสนบาท นะครับสำหรับใครที่มี นะครับหลายคนก็ไปหากันให้ควักรวมถึงผมด้วยนะครับไปลือค้นเหรียญ สิบบาทนะครับเผื่อฟุกจะเจอนะครับแต่เนี่ยแหละผลิตมันน้อย นะครับ หายากจริงๆ คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมานะครับ พูดถึงเหรียญสิบบาทนะครับว่าแต่ละปีเนี่ย ผลิตออกมา จำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ จะได้เป็นข้อมูลรู้กันว่าสิบบาท เพราะว่าถึงแม้ว่า สองห้าสามสาม จะมีราคาเป็นแสนนะครับแต่เหรียญอื่นที่ผลิตออกมาน้อยก็มีราคาเช่นกันนะเหรียญสิบบาทในปีพศอื่นๆนะครับ มีการซื้อขายกันในราคาที่ ไม่ใช่ราคาตามหน้าเหรียญนะเพราะนั้น นะครับ ไม่ใช่แค่หาแค่เหรียญพศนั้นพศเดียวนะหาพศอื่นบ้างก็ได้นะครับ โอเคจากกันเพียงแค่นี้ครับ พบกันคลิปใหม่คลิปหน้า